สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันครับคันนี้เป็น TOYOTA COROLLA ครับ Toyota Altis ปี 2001 ขายกันถูกๆที่ 39,000 บาทเท่านั้นเอง ราคามอไซค์ครับ ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน นั่งสบาย แอร์เย็นช่ำๆกลางค่ำกลางคืนก็ปลอดภัยหายห่วง ไปจ่ายตลาดซื้อข้าวก็ไม่ต้องหอบกันพะรุงพะรังครับ คุ้มค่าดีกว่าขี่มอไซค์แน่นอน สภาพพร้อมเอาไปใช้งานกันต่อได้เลย เครื่องเกียร์ดี ภาษีไม่ขาดครับ ภาษี 28 ตุลา 67 ใช้กันยันปลายปีครับ กระจกไฟฟ้าคู่หน้า แอร์เย็น เครื่องเสียงมีฟัง ช่วงล่างได้ เครื่องยังดีครับ ไม่ไอ น้ำไม่ดัน เดินทางไกลได้สบาย เป็นเกียร์ออโต้ เบาะหนังฟูๆ กระจกไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เกียร์ออโต้ด้วย ราคานี้สุดคุ้ม 39,000 บาทเท่านั้นเอง เบาะหุ้มกำมะหยี่ไว้ครับ เล่มเอกสารชุดโอนมีครบๆเลยนะครับ ราคานี้สุดคุ้มครับ ท่านใดสนใจสามารถไปดูทดลองขับกันได้ พิกัดดูรถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ เครื่อง 1,600 ซีซีครับ เกียร์ออโต้ เครื่องดีนะครับ ไม่ไอ น้ำไม่ดัน เดินทางไกลได้สบาย ภาษีปลายปีครับ เบอร์โทรเจ้าของก็ตามในคลิปนี้ได้เลย นัดดูรถ นัดทดลองขับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ คันนี้เคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนนะครับ ก็ต้องแจ้งกันไว้ก่อน ถ้าเป็นรถบ้านก็เกือบแสนครับ ราคานี้ไปขับใช้งานคุ้มๆ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ